ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่องบีพีซ่าทีวี วันนี้ก็อยู่กับเกม Attack on Titan นะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Attack on Titan นะ แบบหน้าตาแบบนี้ใช่ไหม ผมจะ กดเลยป่ะ เอเลนเยเกอร์กดนี่แล้วครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนี่เกมที่ผมจะมาเล่น นะครับนี่ก็ยังจะ มันจะอัดน่าจะไม่ถึง10 นาทีหรือว่าถึงนี่แหละครับทุกคน นี่คือจะผมที่ ฟันท้ายต่อแล้วทุกคน มันก็เป็นอย่างนี้ทุกคนนะ จะเป็นแบบนี้ เจอแล้วครับ เราจะมาแปลงร่างเป็นไททันเองได้ไหมครับทุกคน1 2 3จ้า เอเลนแปลงร่างครับ ตบไล่ตบไล่ตบมากไล่ตบมากครับทุกคน อันไหนแม่งตัวเล่นผมแม่งไล่ตบหมดละปั๊บ3 คิว 4 คิวด้วย เดี๋ยวพลังหมดนั่นไงกูว่าแล้ว จะปล่อยไง จุ๊บ ผมก็จะยิงสลิงยาเสพติด จับ อ้าวเอ้ยทุกคนอะไรเนี่ย โอ้ยมันคืออะไรตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ทุกคนก็ต้องขอโทษนะ อุ้ย ฟันตา ทุกคนปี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 นโอ้ย เข้าไป คือวิ่งไวอ่ะ ยิงขึ้นแล้ว ยิงมา สลิงขึ้น ใช้ทาง ไม่ไหวแล้วเว้ย จับจับจับ ไหน อันนี้ฆ่าไปเจ็ดเอ้ยฆ่าไปหกแล้วตัวนี้มันยังไม่ตาย โอ้โหยังไม่ตาย มันเนี่ย ผมเนี่ย เก็บเลย ฟันขามากเลย ตัวนี้มันตายยากเลยนะ ตายยากเฮ้ย เกินไม่ตายเกิน เกิน ไม่ตายเกินเกินไปเกินไป เกินไป โอ้ ไปแล้วคน มุ่งหน้าฟันขามัน มุ่งหน้าไปที่ท้าย ท้าย มันเอเลนตกจากตึกแก เตะมากแล้วคนเตะมากเตะไหมเตะไหมเอาเลยก็แล้วกันเตะมากเลย เตะไปเลยเตะอีกครั้งไม่ตายไอตัวเล็ก ผมขอจัดการกับไททันไลเนอร์ก่อน ไปไว้ทุกคนเนี่ยไททันไลเนอร์อุ้ยอุ้ย no come on เมื่อกี้ผมเกิด เหตุ เมื่อกี้เกิดขัดเกิดเหตุอะไรสักอย่างมา ผมนะคิวไป7ตัว ไป จะ กดเริ่มใหม่ เมื่อกี้มันเกิดข้อผิดพลาดนิดนึง ทุกคนนะ ผมแค่จะมารีวิวใหม่นะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าอยากให้ผมเล่นต่ออย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมเล่นต่อด้วยนะ ถ้าเกิดชอบในเกมนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์นะ ใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe และกดแชร์ สำหรับวันนี้ ไปก่อนละ นะ ไปก่อนแล้วนะ โอเคนะ เจอ part ใหม่ครับทุกคน บ๊ายบาย